อ้าว เก๊กหล่อหน่อยสิ เออ โอเค เดี๋ยวเตรียม เตรียมจะไปดูผลงาน ดาวเรือง
เดี๋ยวได้โทรศัพท์ใหม่อะ
หืม เออเป็นไงอะ เป็นไง เขาเขาบอกไงอะ
กูถ่ายเราถ่ายให้ด้วย
ยิ้ม ยิ้มหน่อยปะ โอเค ปะ
ไหนขอดูก่อน ดูหน่อย ถ่ายยังไงเนี่ย
เดี๋ยว
เจ้าพี่ปัน
ตอนนี้เราก็จะไปดูผลงาน
ของคุณปูกันนะครับ
ดาวเรือง อ่า
คุณปูทำดีมากเลยครับ
อ่า อ่า เดินไปข้างหน้าเลย อ่า ปิงปอง ปันปัน พามาดูดาวเรือง
ผลงานของ คุณปูนะครับ
อุดม ผลงานของคุณอุดม Sorot Sawangkul
คุณอุดมทำสวยมากเลยครับ
อุดมคนสวยมากเลยครับ พามาดูผลงานดาน้ำ เอ่อ ใส่ไว้เมื่อสองวัน
ตลอด
ที่แล้ว
ตลอด
ขา
ตลอดถ่าย พี่ปันก็ถ่ายปลอมๆใช่ไหม
อืม
ถ่ายพี่ปันถ่ายของจริงหรือว่าถ่ายปลอม
จริงเลยแหละ ไม่มีปลอม อ่า เดินดีๆ เดินดีๆ เดินดีๆอ้า
คุณอุดม
ว ตุยใต้ ตุยใต้ เอ้ย ตุยใต้ ตุยใต้ เอาระวัง ระวัง ระวัง ระวัง
โอ้ มีคนแอบถ่ายตลอดอะไม่ใช่มีคนแอบถ่ายกูอะ ด้านหลังกูอะ
โอ้โห ผลงาน สวยงามมากเลยครับ อ่า ปันปันปิงปอง พาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาดูดาวเรืองกันนะครับ อ่า
แล้วเรื่องชิ้นนี้เป็นของคุณอุดมนะครับ
โอ้
คุณอุดมทำดีมากเลยครับ
อ่า ปันปันเดินนำหน้า
หัวโตนำหน้า
อ่า ปิงปองเดินตามหลัง ค่อยๆ ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ เอา เอาคุณยายอุดมเดินตามตูด เอ๊ะ อันนั้นต้นอะไรน่ะ
ฟังเดินให้ยายกูดูหน่อย
เยวาเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้
เดินแบบปิงปองได้ไหมแบบนั้น
ไม่ได้หรอกยาย
ไปไปบ้านเนี่ยคุณพี่ไป นี่ไง
อ่าปันปันปิงปองเดินนำยายอืม
ได้เดินลาหลัง ถ่ายถ่ายไอ้ดอกปังนี้ ไม่ใช่ถ่ายไอ้ด่างมั่งดิ
จะเล่นนะสิ ระวังแล้วระวังนะ
พวกพี่เข้าไปเข้า
เดินระวังน่องด้วย
ไม่กัดหรอก
อืม
ถ่ายไอ้ปุ๊บปังทำไม
เออมาอะไร
หืม